ใครมารถคันไหนก็ดูแลกันให้ดีนะครับ
อันนี้ซ้ออารียานะครับ เจ้าของร้านขายยาที่ใหญ่ที่สุดในห้วยขวาง
ความที่คนที่มาคันรถอื่นก็กลับได้นะครับ
ทีวีป่ะถามกันดิ
ขึ้น YouTube
YouTube อ๋อ
อายุตุ๊บอ่ะ
เดี๋ยวไปเปิด YouTube
คนที่เราเห็นอยู่นะครับ ชื่อว่าน้องยูตะ ขอเชิญน้องยูตะพูดอะไรกับเพื่อนๆผ่านกล้องตัวนี้หน่อยครับ เข้ามาใกล้ๆหน่อยแล้ว สวัสดีครับ อันนี้เราจะขึ้น YouTube นะครับ ใช่ น้องยูตะอยู่โรงเรียนอะไรครับ
อยู่อัสสัมชัญแผนกประถมโตเซนหลุย
ไม่ทราบว่าเรียนชั้นไหนครับ
ชั้น 5แต่อยู่ป.4
แล้วไม่ทราบว่ามากับใครครับ
มากับลุงนิรันดร์ทัวร์
แล้วใครพามาครับ
อาม่าพามา
อยากให้น้องยูตะพูดอวยพร คนไทยทุกคนผ่าน YouTube หน่อยครับ ตรุษจีนต้องพูดว่าอะไรครับ
ขอให้คนไทยทุกคนมีความสุข มีโชคมีลาภ เจริญรุ่งเรือง ทุกคนนะคะ
ยูตะรักทุกคนครับพูดสิ
แต่รักทุกคนค่ะ
รักนะจ๊ะ
รักนะจ๊ะ
จุ๊บจุ๊บ
เลียนแบบเขาเลยเมื่อกี้รักนะ ด้วย
นี่ครับ หลานของอาม่าที่กำลัง ทำบุญอยู่นะครับ